เราเปิดโลงมาเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง เราจะเจอมะขามเปียกมะขามเปียกก็คือเป็นเนื้อคนเนี่ยแต่เป็นเละๆอยู่
อันนี้ก็เรียกว่าร่างนางฟ้านะครับ เป็นร่างที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จะเห็นว่า หนังอะไรยังห่อหุ้มกระดูกเลยนะครับ อันนี้คือพี่กำลังเลาะกระดูกอยู่ อันนี้คือส่วนขานะครับ ก็คุณพี่ก็บอกว่าให้ฉีกจะเหนียวเหมือนกันนะ คำว่าต่อยอดคืออะไรพี่ผมเดินไปจะได้ยินคนพูดคำต่อ
บัญชาจากองค์เซนฮ่องเต้ในเรื่องของการถวายรายงานแล้วว่าให้จัดงานล้างป่าช้ามหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งนี้ได้
รายการเรื่องนี้ต้องรู้ในวันนี้ พาคุณผู้ชมมาร่วมพิธีล้างป่าช้า เก็บศพไร้ญาติกันที่สุสานน้ำเก๊ก จังหวัดสมุทรสาคร การล้างป่าช้าในวันนี้ไม่ใช่พิธีที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ แต่ละรอบอาจต้องรอหลายปี และนี่คือการล้างป่าช้าของรอบปี 2566 ซึ่งการล้างป่าช้าไม่ใช่อยากจะล้างก็ล้าง แต่ยังมีพิธีกรรม มีลำดับขั้นตอน ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่า คุณผู้ชมอาจไม่เคยทราบ หรือไม่เคยเห็นกันมาก่อน อย่างที่รายการเรื่องนี้ต้องรู้จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ รายการเรื่องนี้ต้องรู้วันนี้ครับมาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่3นะครับซึ่งพิธีกรรมนี้นะครับเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้ถูกจัดขึ้นบ่อยๆนะครับจะมีการเว้นช่วงเป็นระยะเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะครับและครั้งนี้ครับก็คือในปี 2566 ก็ได้มีการล้างป่าช้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งพิธีเก็บศพไร้ญาติในวันนี้นะครับจะเริ่มต้นกันที่วัดเจษฎารามครับแล้วก็ต่อกันไปที่สุสานน้ำเก๊กนะครับซึ่ง2สถานที่นี้อยู่ไม่ได้ไกลกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูกันตั้งแต่พิธีเริ่มต้นกันที่วัดเจษฎารามแล้วก็ไปต่อกันที่สุสานน้ำเก๊กครับ สำหรับพิธีที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ที่ด้านหลังของผมนะครับคือพิธีการเจิมหัวนะครับแล้วก็จะมีการเจิมรถซึ่งจะมีอาจารย์ก็คล้ายๆกับร่างทรงเนี่ยครับเป็นคนทำพิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอไปเจิมศีรษะด้วยนะครับ
สำหรับการเจิมรถยนต์ในพิธีล้างป่าช้านั้น เปรียบเสมือนกับการสร้างเกราะป้องกันให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีล้างป่าช้า เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นหาใช่ทุกสิ่งจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะในพิธีล้างป่าช้า อาจมีดวงวิญญาณหรือสิ่งไม่ดีติดตามกับ ดังนั้นการเจิมรถยนต์ก็เป็นสิ่งที่ผู้เข้าร่วมพิธีล้างป่าช้าควรทำ ซึ่งหากใครอยากเจิมรถก็ให้เปิดไฟที่หน้ารถยนต์เอาไว้ เพื่อเป็นการชี้นำให้กับร่างทรง เพื่อทำการเจิมรถยนต์นั่นเองครับ สำหรับการเจิมหัวนั้นเปรียบเสมือนกับการสร้างเกราะป้องกันให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีล้างป่าช้า หรือก็เพื่อความสบายใจของผู้ที่เข้าร่วมพิธี และอีกในหนึ่งคือการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีล้างป่าช้านั่นเองครับ
การมาที่พิธีเก็บศพไร้ญาตินะครับ ก็จะมีการแจกฮูครับ หรือว่าผ้ายันนี่แหละ ซึ่งการแจกฮูหรือว่าผ้ายันก็คือการที่ให้เราป้องกันนะครับ สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรต่างๆ
พิธีโหลเสียคือการอัญเชิญเทพเจ้าเข้าสู่ณที่ประทับของเทพเจ้าเป็นการชั่วคราว อันเนื่องมาจากต้องอัญเชิญท่านเพื่อกระทำการชี้นำในพิธีขุดศพไร้ญาติสำหรับในพิธีขุดศพไร้ญาติในครั้งนี้ได้มีการอัญเชิญเทพเจ้าที่มีชื่อว่าองค์หอเหียฮุงฮุดโจหรือที่เรียกว่าเซียโจ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ต่อนะครับ เป็นผู้จัดการมูลนิธินะครับ พี่ต่อครับด้านหลังนี่กำลังเตรียมพิธีอะไรกันอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ก็หลังจากที่เชิญนะฮะโหลเสียของ แต่ละเกาะก็คือในของเครือข่ายหนึ่งของสมาคมผงไร้แห่งประเทศไทยเชิญองค์ท่านประทับทรงอีกครั้งหนึ่งและเพื่อที่โปรดนำร่างแต่ละร่างขึ้น
ครับ ก็คือการเข้าร่างทรงในตรงนี้ก็คือจะเป็นการเหมือนชี้นำว่าเราจะต้องเอาร่างไหนออกไป
ถูกครับ ถูกครับ ใช่ครับ นำร่างนี้ร่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราออกได้เลย
อ๋อ เราเอาออกไม่ได้ทุกร่าง
จะเป็นองค์โจ๊กเป็นชี้นำตลอดครับทุกอย่างนะครับหลังจากนำร่างขึ้นมาเดี๋ยวจะมีขึ้นมาคือมันเป็นการปิดท้ายก็คือตรวจ
ครับ
ในเรื่องของเรียกว่าอวัยวะหรืออะไรเนี่ยในร่างกายเนี่ยขึ้นมาเนี่ยพวกกระดูกอะไรเงี้ยได้ครบมาไหมอะไรมาไหม
หากในวันนี้ผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนี้ด้วยคือจะขอทำความสะอาด
ได้ครับขอบพระคุณอย่างสูง ได้ครับได้ครับยินดีครับได้
ร่างก็ได้ใช่ไหมครับพี่ต่อได้
ก็ตอนนี้กำลังจะเชิญหูโจ้นะครับ
อันนี้ก็เป็นการเริ่มพิธีแล้วนะครับ
ครับผมใช่ครับ ครับ
เมื่อทำพิธีอัญเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้ว องค์เทพจะทำการสื่อสารผ่านร่างทรง โดยการสื่อสารผ่านไม้เสียงกี ซึ่งไม้เสียงกีจะถูกเขียนตามคำบอกกล่าวของเทพเจ้า โดยจะมีล่ามเป็นผู้จดบันทึก และขานรับออกเสียงเป็นภาษาจีน ว่าวันนี้จะมีการนำศพไร้ญาติบริเวณไหนออกมาจากสุสานบ้าง เมื่อเสร็จจากพิธีโหลเสียแล้วก็จะเข้าสู่พิธีการสร้างปริมณฑลหรือการสร้างพื้นที่เฉพาะเพื่ออัญเชิญเทพทั้ง5ทิศอันได้แก่ดินน้ำลมไฟและเทพผู้ปกปักรักษาเพื่อแยกระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตายเพราะในสุสานนั้นทุกพื้นที่ล้วนเป็นสถานที่ของคนตายดังนั้นนี่คือการแยกหรือการสร้างพื้นที่เฉพาะสำหรับดวงวิญญาณที่ได้รับการเลือกในวันนี้และเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีขุดศพไร้ญาติ
ขณะนี้ครับจะเห็นได้ว่า ร่างทรงนะครับก็จะได้มีการชี้นำแล้วนะครับว่าจะไปที่หลุมไหนหรือว่าที่ฝังจุดไหนนะครับ ก็จะมีการ เตรียมธงแดงนะครับไปด้วยนะครับเพื่อ ปักว่าตอนนี้กำลังจะนำศพ หรือว่านำร่างขึ้นมานะครับจะไม่ได้แบบว่า นำร่างไหนขึ้นมาก็ได้นะครับทุกพิธีกรรมที่เกิดขึ้นณตอนนี้จะเป็นการชี้นำนะครับโดย องค์เทพนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยครับจะเห็นว่า ขออนุญาตเรียกว่าร่างทรงครับจะเป็นคนนำไปที่จุดต่างๆนะครับ
เมื่อพิธีขุดศพไร้ญาติได้เริ่มขึ้นแล้วร่างทรงก็จะนำไม้เซียงกีไปชี้ตามจุดเก็บร่างของศพไร้ญาติหรือที่เรียกกันว่าคอนโดซึ่งหากศพไหนได้รับเลือกจากเจ้าหน้าที่ก็จะนำร่างนั้นออกมาโดยทุกร่างถือว่าได้รับเลือกจากองค์ฮ่อเหียหุงหุดโจ้แล้วสำหรับศพไร้ญาติที่ไม่ถูกเลือกเจ้าหน้าที่ก็จะไม่นำออกมาโดยเด็ดขาดนะครับเพราะถือว่ายังไม่ถึงเวลาที่องค์เทพประสงค์ให้นำออกมา
ด้านหลังเนี่ยครับเรียกว่าคอนโดนะครับก็จะเป็นสถานที่เก็บศพเนี่ยแหละครับเมื่อสักครู่นี้ร่างทรงนะครับก็ได้ทำพิธีชี้นำเรียบร้อยนะครับว่า หมายเลขใดนะครับที่จะนำร่างนะครับออกมาในวันนี้ก็จะถูกนำร่างออกมาตามที่ร่างทรงได้ชี้นำไปนั่นเองครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับร่างทรงก็ได้ทำการชี้นำนะครับว่าศพไร้ญาติ ร่างไหนนะครับที่ได้รับการนำออกมาในวันนี้ครับตอนนี้ก็ได้นำอัญเชิญเทพกลับมาณจุดเดิมนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ก็คือการนำศพขึ้นมาแล้วครับ จุดนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เหมือนเป็นรถนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการ ทำความสะอาดศพเขาจะมีการแจกแปรงสีฟันนะครับกระดาษรองแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเช่น อุปกรณ์ในการขุดด้วยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ใครที่จะไปทำความสะอาดศพก็ไปเลือกทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร่างเด็กนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ยก็ได้มีการไปทำความสะอาดกัน
ครับต่อยอดนะครับน้องณเดชน์ครับผม
อันนี้ก็เรียกว่าร่างนางฟ้านะครับเป็นร่างที่อยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ได้เน่าเปื่อยมากนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จะเห็นว่าหนังอะไรยังห่อหุ้มกระดูกเลยนะครับแล้วก็จะมีการไปร่วมขัดร่วมทำความสะอาดกันนะครับ เห็นคุณลุงกำลัง ดึงชิ้นส่วนต่างๆออกอันนี้คือการแยกอะไรยังไงครับ
ใช่เอาเนื้อหนังออกเหลือแต่กระดูกแล้วก็ แล้วพวกน้องๆพี่ๆนะมาช่วยกันตัดทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวก็ไปที่วัดเกตแล้วก็ เผาแล้วก็เอาเขาขึ้นสวรรค์
ร่างนี้แบบเหมือนจะเปื่อยหมดแล้วนะลุงกระดูกอะไรก็
ไม่เท่าไหร่คล้ายๆมะขามเปียกลูก
เดี๋ยวผมถามนิดนึงการขัดนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ขัดเอาให้ฝุ่นออกแล้วก็ให้พวกนี้ออก
ก็คือขัดให้เอาฝุ่นออกให้เหลือกระดูกที่สะอาดหน่อยแล้วค่อยนำไปล้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ คุณพี่ก็บอกว่าไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรครับแค่เรานำ กระดูกนี่แหละครับมาขัดให้สะอาดอย่างนี้พี่คือพี่กำลังเลาะกระดูกอยู่อันนี้คือส่วนขานะครับก็คุณพี่ก็บอกว่าให้ฉีกจะเหนียวเหมือนกันนะ
เหนียว อันนี้จะเป็นเนื้อที่ติดกระดูกอะค่ะ
โอ้โห นี่ครับ จะเห็นได้ว่าร่างแห้งเนี่ยจะทำความสะอาดค่อนข้างง่ายกว่านะครับเพราะอยู่เหมือนกับแบบว่า ในสภาพที่แห้งแล้วนะครับไม่มีการชื้นหรือว่าเปียกอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อันนี้ครับก็เป็นร่าง ที่เรียกว่ามะขามเปียกอายุประมาณ1 ปีนะครับ
มันอยู่ที่สภาพอากาศด้วย
อ๋ออย่างร่างสดอย่างเงี้ยครับพี่เมื่อกี้ไปดูร่างแห้งมามันต้องมีความยากกว่าแน่นอนในการ แยกชิ้นส่วน แบบแรกๆกลัวไหม
สงสารเขามากกว่าที่ว่าเหมือนกับว่าเขาเสียไปแล้ว เขาไม่มีญาติอย่างเงี้ยพี่เหมือนกับว่าร่างกายของเราก็แบบนี้อยู่แล้วนะเราถึงได้ปลงได้ไงพี่ใช่พี่มันปลงไง เราทำแบบนี้เราทำให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีอ่ะ
ตรงนี้ครับคือ บ้านนะครับคุณพี่เรียกว่าบ้าน เรียกว่าฝาบ้านเขาบอกว่าให้ผมลองเปิดดูนะครับ ก็ อ๋อมีการเปิดไปแล้วนะครับ อ๋อดึงได้แล้วพี่ นายธงอุทรนะครับอายุ 40 ปีเผื่อญาติพี่น้องเห็นก็ คุณพี่บอกว่าพบนะครับทรัพย์สินส่วนตัว ของศพไร้ญาติท่านนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ ของศพไร้ญาติท่านนี้ชื่อว่า นายธงอุทรนะครับแม้จะมีชื่อนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นศพไร้ญาตินะครับว่าถ้าญาติพี่น้องนะครับได้มีโอกาส ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็จำได้นะครับ ก็ลองติดต่อมานะครับหรือว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ไปนะเพราะว่าอาจจะไม่ทราบว่าญาติของท่านได้เสียชีวิตแล้วนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดแล้วใช่ไหมพี่ โอ้อันนี้ครบยังครับร่างนี้ อ๋อยังมีอยู่นะครับแล้วผมขอขัดด้วยได้ไหมพี่ขอร่วมหน่อย คำว่าต่อยอดคืออะไรพี่ผมเดินไปจะได้ยินคนพูดคำต่อ
ร่วมกัน
เป็นร่วมกันร่วมบุญนี่แหละครับ
บาทเดียวก็ได้
ก็ถ้ามีโอกาสมาล้างป่าช้านะครับแล้วก็ได้ยินคำว่าต่อยอดก็คือการร่วมบุญทำบุญด้วยกันนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับศพไร้ญาติที่นำขึ้นมาครับ นี่ครับก็ มีการนำ อันนี้คือ ร่างที่ถูกทำความสะอาดแล้วนะครับก็ จะนำมาเก็บไว้ ภายในนี้ครับเขาบอกว่าตรงนี้คือเหมือนเป็นที่เก็บวิญญาณนะครับ เนี่ยก็จะมีการแห่
เมื่อนำศพไร้ญาติมาทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกร่างจะถูกห่อใส่ผ้าขาวเพื่อนำมาไว้ในปริมณฑลพิธีโดยมีพิธีโปรดดวงวิญญาณเพื่อให้ดวงวิญญาณทราบว่าตอนนี้พวกเขาได้ถูกนำออกมาจากสุสานศพไร้ญาติแล้วพร้อมทั้งเชิญดวงวิญญาณทุกดวงเข้าสู่ธงนำวิญญาณเพื่อนำดวงวิญญาณเหล่านี้ออกจากสุสานศพไร้ญาติ
ตรงนี้ครับก็เป็นพิธีที่นำร่างนะครับที่เก็บขึ้นมาได้ร่างของศพไร้ญาตินะครับ ก็จะถูกนำมา รวมไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือร่างที่ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแห้งจะเป็นเปียกนะครับ จะถูกนำมาตรงนี้เดี๋ยวผมร่วมพิธีไปด้วยเลย
อธิษฐาน ขอให้ดวงวิญญาณ ผู้ไร้ญาติ ทั้งหลายเหล่านี้ จงสู่สุคติ ในภพเบื้องหน้า ขอเดชะบุญทาน การกุศล ที่ข้าได้บำเพ็ญตน ล้างป่าช้า เก็บศพผู้ไร้ญาติ ในครั้งนี้ ขอเป็นบุญบารมี ให้ตัวข้าพเจ้านี้ ประสบความสุข
ก่อนที่จะมาถึงที่สุสานนะครับ เริ่มมีพิธีในการ ปั๊มนะครับ ตาประทับแล้วก็มีการเจิมที่หัวนี้เพื่ออะไรครับพี่ต่อ
ครับอันนี้เพื่อความสิริมงคล หลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยก็คืออัญเชิญองค์โจนะฮะเข้าสู่ประทับทรงที่ไม้เซียงกี
ครับ
นะครับ คือองค์ท่านเนี่ยจะไม่พูดจะบอกกล่าวด้วยผ่านตัวหนังสือที่ไม้เซียงกีออกมา ว่าในการทำงานหรือการและการให้พรอะไร ส่วนการที่ว่าใส่ปูกันจีนนะครับ แล้วจิ้มจุ่มหมึกแดงเขาเรียกหนึ่งจูนะฮะสำหรับเจิมหัวเพื่อเป็นความสิริมงคล ส่วนตาประทับเป็นตาประทับขององค์ท่าน เป็นตาอิงก็คือประทับคือเหมือนว่าเราเซ็นชื่อแล้วมีประทับตา เพื่อรับรองว่าสำเนาถูกต้องอะไรประมาณนี้
นั่นแปลว่าทุกร่างที่ถูกนำออกมาในวันนี้ไม่ได้เป็นการนำออกมาโดย คนที่นำอยากเอาออกมาเองแต่ว่าเป็นการ
ใช่ไม่ใช่ครับเป็นองค์ท่านเป็นนันชี้นำเราไปขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้อะไรคืออะไร นะฮะคือความหมายอะไรคืออะไรเนี่ยคือมันเป็นเหมือนทางมืด เราไม่สามารถที่ว่าอะไรแต่ตรงนี้ได้
ครับ
นะฮะก็โดยผ่านที่องค์หกโจ้เนี่ยท่านมีบัญชาอะไรขึ้นมาเอานำร่างนี้ก่อนไอ้ร่างนี้ก่อนที่ท่านนำไปชี้นำขึ้นมาก็เหมือนกับท่านนำพาเพื่อไปฟังธรรมไปฟังธรรมะอะไรเงี้ยองค์ประธานของเราองค์หกโจ้นะฮะที่ว่าเป็นในประธานของในสมาคมผงไร้ของทั่วประเทศนะครับที่เรานับถือแล้วก็ศรัทธากันนะครับตรงนี้
อ๋อ ในวันนี้มีทั้งที่องค์ห่วงโจ้เลือกขึ้นมาแล้วยังไม่ได้เลือก
องค์หกโจครับองค์หกโจ ครับ
ถ้ายังไม่ได้เลือกนี่เป็นเพราะอะไรครับพี่
ก็ยังไม่เลือกนี่ขึ้นมาเป็นเพราะอะไรมันแล้วแต่ เหมือนกับเรามีวาสนานะ
อืม
ใครก่อนใครหลังแต่ยังไงเราก็ดำเนินการไปแล้วแต่เพียงท่านขึ้นมาว่า เหมือนกับว่า การบาปกรรมการแบ่งบุญอะไรเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเอาไปก่อนไปหลังแต่ยังไงต้องไป นะฮะสุดท้ายเราก็ต้องไปด้วยกันหมดตรงนี้ครับ
แล้วก็หลังจากพอเข้ามาพี่ต่อก็จะมาตรงนี้
ใช่ครับ
คือเห็นมีธงด้วยเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือเป็นธงฉัตรนำวิญญาณหรือว่าเรียกว่าธงห่วงนะฮะ
ธงห่วง
ครับเราก็จะมาวางอยู่ที่นี่ขึ้นมาเพราะเรามี ปริมณฑล
ครับ
คือโง่โทษเจียงกุง
อืม
คือเป็นเทพทั้งห้าจะเป็นอารักขาบริเวณตรงนี้ขึ้นมา ไม่ให้คนภายนอกเข้าไปยุ่งยากหรืออะไรตรงนี้ขึ้นมา
ถ้าให้เปรียบเสมือนคือเป็นเหมือนที่เก็บกักเก็บวิญญาณ
ใช่เป็นชั่วคราวใช่ครับชั่วคราวและเสร็จแล้วเดี๋ยวมาหุกโจ้นี่ขึ้นมาก็จะไปทำการตรวจ
ในวันนี้ชั่วคราว
แต่ละที่ที่ทำเนี่ยขึ้นมาว่าอัฐิเนี่ยมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วก็มาจำแนกขึ้นมาว่าชายหญิงเนี่ยตามที่เขาบอกอ่ะเขาเรียกว่าผู้เสี่ยงทายคือเราตัวใช่ไหมเขาเรียกว่าเสี่ยงทายว่าอัฐิของท่านเนี่ยเอาขึ้นมาหมดหรือยัง
อืม อืม
นะและของท่านเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจะมีการเสี่ยงทายกันนะครับแล้วหุกโจจะมาตรวจอีกทีว่าโกหกท่านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับนะบางทีว่าเขาเป็นหญิงก็อย่าไปอยู่
อืม อ๋อ อืม
เป็นชายอย่าไปอยู่ห้องหญิงเนี่ยเพราะในส่วนที่ประรำพิธีเนี่ยเราจะแยกโซนกันว่าห้องกระดูกชายห้องกระดูกหญิงและ
อ๋อ ไม่ได้ อ๋อ
ไม่รู้เพศไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยกระดูกไม่ครบเป็นเศษมาเงี้ยเป็นจัก
ก็คือจะต้องแยกให้มันถูกต้อง
เป็นกระดูกรวม ถูกครับใช่
ครับ แล้วหลังจากเผาเสร็จแล้วครับที่จะประชุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ เผาเสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้วเนี่ยคือเราก็มีการพักกระดูกอีกส่วนอีกวันหนึ่งแล้วก็นำกระดูกเนี่ยลงบรรจุในกระบุงทองของเราแล้วก็นำมาจากประลัมพิธีมาสู่ที่สุสานเนียนามที่กำลังขุดเปิดหลุมอยู่
อ๋อนี่คือสุสานนิรนาม
นะครับ อันนี้เป็นไคโซฮูผืนเล็กนะฮะสำหรับติดตัวปิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับซึ่งฮูอันเนี้ยไคโซฮูเนี่ยเราจะทำการได้โดยได้รับบัญชาจากองค์เซนฮ่องเต้
ครับ
ในเรื่องของการ ถวายรายงานแล้วว่าให้จัดงานล้างป่าช้ามหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งนี้ได้เราถึงดำเนินการเนี่ยทำฮูอะไรได้
อืม
นะครับและส่วนที่ว่าเราปิดป่าช้าแล้วฮูอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลย
อ๋อไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วครับ
อืม
ยุติแล้วครับเรายุติกระดูกอะไรขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ต้องยุติการทำฮู
อย่างเนี่ยครับพี่ต่อจะบางร่างมาเป็นถุงบางร่างมาในสภาพที่สมบูรณ์เขาเรียกว่าสภาพนางฟ้า
ใช่ครับนางฟ้า
อ๋อ อันนี้
หรือว่าถ้าทางฮุกโจท่านจะเรียกว่าเซียงโก
เซียงโก
ก็เหมือนกับมีผู้ มีบุญนะในส่วนหนึ่งแล้วขึ้นมาเสร็จเนี่ยคือเป็นนางฟ้าเขาเหมือนกับมีบุญ
อืม
วาสนาอะไรอย่างหนึ่งคือเรามาตรงเนี้ยคือเราอย่ามองด้วยเป็นมูล
อืม
ใช่ไหมฮะเรามองด้วยเป็นเพื่อนมนุษย์กัน
อืม
นะครับว่าเรามีส่วนหนึ่งเรามีโอกาส มันไม่สามารถที่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเราก็มาตรงนี้อยากเชิญเรียนเชิญทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้นะครับ
เสร็จจากการรวบรวม กระดูกร่างผู้เสียชีวิตต่างๆเราจะไปทำอะไรต่อครับพี่ต่อหลังจากนี้
ก็จะกลับขึ้นไปสู่ปรำพิธี
อืม
และกระดูกที่เราไปเนี่ยเราจะแยกจากห้อง คือกระดูกห้องชายกระดูกห้องหญิงนะครับอันนี้ขึ้นมาที่เราที่เสี่ยงทายมาแล้วอะไรมาแล้ว
อ๋อ
กระดูกห้องชายเราก็เก็บไว้ห้องชายกระดูกห้องหญิงเราเก็บห้องหญิง
อืม
นะครับเพื่อรอการบำเพ็ญกุศล เพราะเวลา1 ทุ่มเราจะมีสวดพระอภิธรรมทุกคืนครับ
อ๋อหนึ่งทุ่ม
ครับ1 ทุ่มครับ
ก็อยู่กับพี่อาร์ตพสุทธิ์นะครับ
ครับผม
เห็นพี่อาร์ตตั้งแต่เช้าเลยคอยโบกรถอะไรต่างๆพี่อาร์ตมาร่วมงานแบบนี้ได้ไงครับ
ครับ จริงๆผมทำมูลนิธิอยู่ที่นี่โชคดีคือเดือนนี้
อืม
ผมว่างจากการถ่ายละครมา17 ปีเพิ่งว่างเดือนนี้เหมื
โอ้โห
อนผมอยู่วงการมา17 ปีใช่ป่ะเพิ่งว่างติดต่อกันประมาณเดือนกว่าๆพอดีเป๊ะเลยเหมือนเขาอยากให้มาทำอ่ะเขาเรียกอะไรถ้าเป็นคนเชื่อเรื่องนี้
ครับ ครับ อืม
เหมือนเราส่งเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีอ่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนคือเราต้องบอกว่าการที่มาขุดพวกนี้ เป็นเหมือนศพไร้ญาติ
ปกติผมไม่ค่อยเห็นดารานักแสดงครับมาร่วมอะไรแบบนี้เท่าไหร่ทำไมพี่อาร์ตถึงมาร่วมแบบนี้ครับ
ไม่รู้เราเป็นสายแบบสายทำบุญได้มั้งคือการทำบุญอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันเป็นการทำบุญที่ต้องมาด้วยใจอ่ะ
อืม
เราเปิดโลงมาเราไม่รู้ว่า เราจะเจออะไรบ้าง
อืม
เราจะเจอมะขามเปียกมะขามเปียกก็คือเป็นเนื้อคนเนี่ย แต่เป็นเละๆอยู่
อืม
หรือเราจะเจออย่างวันนี้วันที่หนึ่งเราเจอนางฟ้านางฟ้าก็คือผู้หญิงที่ร่างแห้งเหมือนพระเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้างเราแค่ทำสังขารเราแค่ทำจิตใจเราให้ปลงว่าในวันหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะเป็นในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอะไรเงี้ย
อืม
ทำพิธีส่งดวงวิญญาณเกือบหมดก็เหมือนอันเนี้ยส่งดวงวิญญาณไปให้เขาไปในภพภูมิที่ดีผมว่ามันเป็นเหมือนคนหลงทางแล้วพาเขาออกจากพาเขาออกอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบเป็นมนุษย์อะนะ
อืม ครับพี่อาร์ตผ่านทั้งการขุดศพไร้ญาติเคยมีเหตุการณ์อะไรไหมพี่อาร์ต
ครับ หมายถึง
เหตุการณ์แบบว่าบางคนอาจจะคิดว่ามีวิญญาณตามอะไรกลับไปอะไรเงี้ย
เขาจะมีอย่างนี้ครับคือคนที่มาในพิธีเนี่ย
อืม
เขาจะมีเหมือนหูเห็นป่ะเขาจะมีทุกคนจะมีเหลืองเหลือง
อืมผมก็ได้รับมา นี่ใช่ไหมครับพี่อาร์ต
เหลืองเหลืองทุกอันเขาเรียกหู
อ่า
หูเนี่ยคือที่สุดละสำหรับผมนะ คือที่สุดของการวิญญาณละ
อืม ครับ
คิดดูเลยเราเข้ามาในที่ของเขามาอีเวนต์ของเขาอะเขาเคยมีเรื่องเล่าเมื่อวานไม่ต้องเรื่องเล่าเมื่อวานเองเมื่อวานวันที่31มาแล้วก็ไม่ได้ไปเจิมหัวที่พิธีเพราะตอนเช้าจะมีพิธีเจิมหัวกันเห็นไหมที่เจิมออกจากรถแล้วเขียนรถตามดูตามรถเนี่ยคือพิธีที่แบบกันทุกอย่างไม่ให้เข้าตัว
อืม อ่า ผมก็ไปเจอมาเหมือนกัน ครับ อืม
แต่คนเมื่อวานที่ฟังสวดอะไม่ได้ไปเจิมหัว
อืม
ไม่มีนี่ติดตัวเขาเข้าเลยนะ
เข้าเลย
เขาเข้าเลย คือ เขาเหมือนคนเขาเรียกว่าถ้าเราเปรียบกันให้เห็นภาพชัดๆคือเดินไปคนนี้ก็เห็นเสื้อเกราะเดินไปคนนี้ก็เห็นเสื้อเกราะเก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 าะแต่แม่งมีอยู่คนเดียวไม่มีเสื้อเกราะกูก็ยิงคนนี้
อืม อ๋อ
นึกออกป่ะกูก็ยิงคนนี้บางคนเขาก็มาเพื่อช่วยรู้ว่าเพื่อช่วยแต่ผู้ผีบางคน
อา ครับ อืม
มายุ่งกับกูทำไม
อืม
ก็มี
อืม
ก็มีมันมีทั้งต้องทำความเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นแบบที่บอกคนสัตว์ สิ่งของก็เหมือนกันขอซื้อของอันนี้แพงแต่แม่งไม่ดีซื้อของอันนี้ถูกแต่แม่งดี
อืม
เหมือนกันทุกอย่างในโลกล้วนสัจธรรมคือ
อืม
มีทั้งดีและไม่ดี
อืม
เราเข้ามาเหมือนกับป้องกัน ไม่รู้หรอกว่าใส่รองเท้าไปแล้วจะไปเจออะไร
ครับ
ใส่รองเท้าแม่งไปก่อนจะไปเจอตะปูจะไปเจอเศษแก้วจะไปเจอหินก็ช่างมันแต่ถ้าไม่ใส่แล้วไปเจอหินเราก็เจ็บไปเจอเศษแก้วเราก็ถูกบาด
อืมก็ขอบคุณพี่อาร์ตแล้วกันนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
随风在往听真经，相信心声道
เมื่อนำร่างของศพไร้ญาติออกจากสุสานแล้ว ลำดับถัดไป ทุกร่างจะถูกแยกเพศหญิงชาย เพื่อนำมาเก็บไว้ในห้องคัดแยก ในระหว่างนี้จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆ จนกว่าพิธีขุดศพไร้ญาติของปีนี้จะแล้วเสร็จ จากนั้นจะมีพิธีฌาปนกิจศพไร้ญาติทั้งหมด ก็เป็นอันสิ้นสุดพิธีขุดศพไร้ญาติในรอบปีพ.ศ. 2566
ขณะนี้ครับก็เรียกว่าเป็นการ รับร่างนะครับของผู้ที่เสียชีวิตซึ่งเหลือแต่กระดูกเนี่ยครับ คัดแยกเข้าสู่ห้องนะครับแยกชายหญิงหรือว่าเด็กนะครับก็จะ เข้าไปที่ห้องนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมา ยืนรอรับด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการส่งต่อกันแบบนี้เลยนะครับก็จะเอามือรับต่อกันไปนะครับก็เหมือนเป็นการ รับบุญนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่รับไปคือผู้ชายนะครับต่อไปจะเป็นของผู้หญิงนะครับเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวก็รับร่วมๆกันนะครับ อันนี้ห้องผู้หญิงนะครับเป็นห้องนี้ มาต่อที่ห้องต่อมาครับห้องนี้เรียกว่าห้องจับกุนะครับเป็นการรวมชิ้นส่วนที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคือชิ้นส่วนอะไรก็จะรวมๆมาหลายๆชิ้นนะครับแล้วก็มาเก็บไว้ในห้องนี้นะครับ หลังจากที่มีการเก็บรวบรวมนะครับกระดูกของผู้ที่เสียชีวิตไร้ญาติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะครับที่มีสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็จะถูกนำมาไว้ภายในโลงแก้วตรงนี้นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะมีร่างที่สมบูรณ์นะครับหนึ่งศพเขาเรียกว่าสภาพนางฟ้าครับก็จะถูกนำมาเก็บไว้ตรงนี้ครับ
บางคนอาจกลัวความตาย บางคนอาจกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สำหรับพิธีขุดศพไร้ญาตินั้น สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็น คือกายสังขารที่ไม่เที่ยง ที่เราทุกคนจะได้พบเจอในวาระสุดท้ายของชีวิต และการได้ใกล้ชิดกับความตาย ผ่านร่างที่ไร้วิญญาณของศพไร้ญาติ ซึ่งพวกเขาไม่มีโอกาสในการให้ญาติใกล้ชิดทำพิธีนำส่งดวงวิญญาณ แต่กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักมาร่วมกันนำพวกเขาทำพิธีขุดศพไร้ญาติเพื่อนำส่งดวงวิญญาณไปสู่ในภพภูมิที่ชอบ สำหรับผมถือเป็นการสร้างบุญครั้งใหญ่เพราะคงมีโอกาสไม่กี่ครั้งในชีวิตที่เราจะได้ร่วมทำบุญกับคนที่ไม่รู้จักโดยเฉพาะกับร่างที่ไร้วิญญาณของศพไร้ญาติอย่างที่เรื่องนี้ต้องรู้นำคุณผู้ชมมาในวันนี้นั่นเองครับ